ตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลย ช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าว ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้
หากว่าเป็นจังซี่นะ
ในใจ ผู้บ่าว
บ้านเฮาแพ้อีกปีแน่ๆเลย
เออ
สิเสียงดังหาซี่แตกเลย
บ่ได้ดิยายถ้าเป็นจังซี่ มันต้องหัวเราะเยาะเนี่ยเลยถ้าเฮาแพ้มันนี่ บ่ได้บ่ได้เฮาต้องไปซ้อมที่ใหม่ดิยาย
ตัวสองตัวแม่งอยู่นี่ มึงสู้สิออกมาดีๆ แต่กูตีนถีบออกมา
มันคือเก่งแท้ เป็นเด็กเป็นเล็ก คือสิว่าบ่ม่วนนะ
ปากยังมีสิ้นกลิ่นน้ำนม
แล้วเป็นอย่างล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ อุ๊ยตายเจ้มาคนเดียวดิอะ
มาเถอะแม่สูมาทำแม่อะ
ซุมนี่แหมก็มาเฮ็ดคักแน่แท้ มาเฮ็ดโตซอยน้ำแล้วยังสิมาเฮ็ดโตอันธพาลอีก
แม่น
เราง่ายอ่ะ
หุบปาก
อย่าไปคุยกับพวกขี้แพ้ชวนตีเลย คือจิกลัวแพ้จังปีที่แล้วละวะคือแมน
แม่ แมน
หุบปาก พวกกูก็แค่ผ่านมาโอ๊ย เหมือนป.1 ป.2ใครอยากดูพวกหล่อนคะ เออ
พวกเฮาเริ่ม
หาตำตับตำปอนมึง
มันคือทำกับเราขนาดนี้เลยเหรอ
เจ๊เดี๋ยวจังไหนก็มั่นต่อไปดี
ฉันยอมมาได้ ไม่ยอม
โอ๊ยใส่น้องกระเทยไปทางไหนเบิดน้องย่านเดี๋ยวสิขึ้นนางงามประกวดแล้วนี่อีก2 มื้อนึงนี่เนี่ยนี่มันเป็นหาแลนใหม่ทางใดนี่มั้งว้ายกูมาสูนแฮกแต่นี่กูพ่อเด้อนี่เด้อนี่กูพ่อเด้อย่านน่ะก็บ่ดูได้จากของไปหาแลนใหม่ทางไหนบัวกูบอกแต่เทือแล้วกูบอกแต่เทือแล้วกูบอกแต่เทือแล้วตัว กูบอกว่าจังใดให้ดูได้จากของให้ดูได้จากของ
ยาย
อีก2 มื้อนึงได้นี่สิขึ้นประกวดนี่ ก็รักษาเนื้อรักษาโตวก็จะมาสูน ไปไซไปไซเบิร์ดไปไซเบิร์ดซุ่มนั่นไปไซเบิร์ดเออก้องขาอีดอกอยู่ไซนี่
อีดอกบ่หูจ้า
อีหัวกะ
อีหัวมันเจ็บขาแม่ยาย
สิขึ้นบ่พวกสุสิพาขึ้นบ่เวทีนี่สิพากันประกวดบ่นางงามนั่น
คืนจ้าคืนคืนหนูคืน
ที่น่ะมันบอกกูให้กูส่งให้กูส่งอาจจะทีกูนี้
มาแล้วมาแล้วยายสิบอกเอียงกันนักกันหนาห้วย โอ้ย มีธุระหนานิดนึง อยู่ฟ้าวหลาย ก็บ่ได้ซ่าก็บ่ได้โดนขนาดนั้น
มาแล้วยาย
ป้าไปใส่มา
โอ้ยเพชรธุระน่ะสักนิดหน่อยเข้าใจบอลเพชรธุระนิดหน่อยนะ
ต้องผมเป็นแนวนานไปมุกป่าทางไหนมานี่ ที่กูเอิ่นสู่มามือนี่กูก็สิคาดเอานางงามหมู่บ้านเฮาผู้เดียว
โอ้ยอีหลีบ่สั้นหนูพร้อมเบิ่งดูแลผิวพรรณหนูก็ดีว่ามีแผลเขาจะกินนี่หนูได้คุณแม่
ค่ะทุย เป็นนางงามแต่ก็ต้องมีมารยาทมีมารยาทบ้องปากกูเป็นนางงามมีมารยาทเข้าใจบ้าอีปลอบมั่ง เฮ้ยมาศูนย์แห้งแท้3 4เออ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 จะนั่นละ เออสวยสวยสวยเนี่ย เออเออ
เจ็บขาคือดอก
โอ้ย เป็นนางงามก็บ่อยกันเก่งกัน
คุณแม่ขาหนูอยากก้อนหินเห็นบอนี่ก้อนหินแล้วหนูมันเลื่อนมันเลื่อน
อย่าไปโทษก้อนหินมึงแหละสิแกล้งกูซื้อ
เออ แกล้งกันเอา3 4เอสัน
มือ
เอา
คือว่าจะให้
ยับกัน
กันมันมาแน่เห็นบอมันเออ
อย่าเออมึงอย่าเออ
มันเออแสดงว่ามันไม่มีความพร้อม
เป็นกับเธออย่าเออได้บ่นี่ได้บ่นี่เป็นลูกสาวกูอย่าเอออย่าเออบอกว่าเป็นลูกสาวอย่าเออ
กินยาคุ้มซื้อดอก
เฮ้ยกูก็กินด้วยกันละ
เอากูคือเออก็มึงหา
เออกับมันงอละ
เอา3 4
เอาคือเฮ็ดโพเพเวมาแบบนี้ไอ้พง
ตันตาล ตันตาลฮักไอ้บอ
รอเป็นนี่ผู้ใดบ่ฮักละอาย
คันจังสั้น ไอขอจะเครือได้บอ
อีหยังก็ว่ามาละแม่
สองคนนี่มันอยากเห็นอย่างกันวะ สงสัย มันนัดเสียโตกันแน่เลย แต่หน้าตาอีหานกับบ่ได้งามเรียนกูปานไหนนะ ก็มีบ่าวรอแต่ว่า แน่ๆกูหูเด้ว่าผมมึงสองคนน่ะนัดมาเอากัน
เชอะไม่อยากคุยด้วยกับคุณบ้านนอกหัวโปกกะโหลกกะลาปากกระป๋องปุ้มปุ้ย
อีดอก บอกแล้วกูนะกรุณาเดี๋ยวบังด่ากูด้วยอีดอก
บ่พิจารณาแล้วเอาคนที่เหมาะสมที่สุดมื้อนี้
ผู้ใดเอาบอกมาโลดผู้ใด
ขึ้นประกวด เอาไมเคิล
เอาไมเคิลนั่นแหละลูก
ขอบคุณจ้ายายขอบคุณจ้า
แม่นเฮาบ่ได้กะ
ตอบคำถามบ่ได้ก็ไปหัดเอาได้ได้อ่ะเอ้ย
เออไปหัดเอา
อ๋อ
ดีใจ
นี่คือการตัดสินเลยมัน
ตัดสินแล้ว
มันเฮ็ดหยังกับว่าเป็นอีหยังอีหยังก็มีแต่คนบอกคิดหยังกับว่าเป็นตอบคำถามจะไปสู่เขาได้จังใดมันต้องมีไอเดียต้องมีสมองในการคิดในการ create ตอบคำถามให้มันดูเลอค่าดูแพงแล้วเข้าใจไหมฉันเนี่ยทำเป็นกูเฮ็ดได้กูหลายกูมึงอีกกูจะบอกไปเลยว่าสูสองคนเนี่ยบ่มีการพัฒนาดอกสูก็จะได้เป็นแค่แบบกระเทยสองโตหัวโปกที่อยู่ตามชุมชนหมู่บ้านแล้วมึงก็จะเป็นอย่างที่ล่ะถึกเป็นแต่ขี้ข่าข่าวกูจะบอกไปก่อนอีไมเคิลมึงเฮ็ดหยังบ่เจริญดอกอีมูซัวกูบ่มักมึงแล้ว
เอามันก็เป็นจังซี่
โอ๊ย กูสร้างสูกูรู้
ไปใส่กะให้มันไป
ถ้าโหยสิมึงก็บ่ต้อง
อีเริ่มบุญอีเริ่มควร
กูพยายามให้เจ้าของให้ดูดิอัปเกรดเจ้าของ เพื่อที่ได้ประกวด เป็นอย่างเห็นกูจังซี่ มันดีกว่ากูตรงได้อีไม่คนนะ ประกอบแม่งเอ้ย
นี่มัดเมื่อ
เป็นสิ่งที่จะถือจ้า ด่ากูเลยด่ากูดี อีแม่กินข้าวกับหยัง หาข้าวแล้วหิวข้าว
โอ้ยโทรศัพท์กูเลยโทรมา หามึง ฮัลโหล ไผนี่ อ๋ออีหัวอีฮามึงว่าจังใด อ๋อส่งกูไปเที่ยวตีเที่ยวไซละหญิง โอ้ยตีมีผู้ชายหลายบ่ฮือ เออเจอกันไซ อ๋อที่หาดเลยบ่ โอเคโอเคเจอกันเจอกัน อาซัมนีลาซัมนีลาเดี๋ยวกูอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมึงสิบ่ทัน โอเคสวัสดีจ้า ส่วนกูเที่ยวดีดีอีห่าเนี่ย เฮ้อ เสียงหยังน้อบัดนี้เนาะเอาไอ้พงมาเฮ็ดหยังดึกๆดื่นๆป่านนี้
มาหาโตนั่นละ
โอ้ยอายนะโอ้ยเนาะมาขึ้นมาถึงเฮือนก่อน มา
เอ้าแล้วพ่อกับน้องโตเด
โอ้ยพอบ่อยู่ดอกจ้าน้องกับบ่อยู่ ไม่เขาเปิดทางให้เขาแล้วมาเร็ว
เพิ่นไปไสล่ะ
ๆบ่รู้คือกัน อุ้ยอายอุ้ยโอ้ย โอ้ย ฟิน อายเดี๋ยวน้องไปอาบน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวน้องสิเป่ามาไปหาที่ห้องก่อนอาย
ให้อ้ายไปหาในห้องบ่
จ้าโอ๊ย ไปเร็วๆพออาบน้ำก่อนพออาบน้ำก่อนพออาบน้ำก่อน ลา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 
ไม่คน เอาไปใส่วะ อีพ่อบอกให้เอาพัดลมไปให้อยู่นะ แม่คน เอาไปทางไหนของก็อยู่นี่อยู่ แม่คนมึงอยู่ในห้องบอ พ่อบอกให้เอาพัดลมให้อยู่ทงแหมพ่อฮอน
ใครเป็นใครก็ไม่รู้
โอ้ย
ท่าทางเจ้าชู้ มาคอยแอบม